จักขุมาโมหมลางกาโคสามังวะพุทโธสุขโตวิมุตโตมา
พี่อายพี่อาย ครับ ยังไม่ได้เรียนเทียบบินนะ ยังนะ วิชาเรียนแต่น้องยัง
อ่าไม่ใส่เสื้อ
ใส่เสื้อแอบเอาเสื้อมาใส่ก่อน
เสื้อพี่มาใส่
เอาเสื้อพี่มาใส่ก่อน
เออแล้วก็ไม่ก็เรียนที่นี่
คนโตฮะคนโตเรียนเทียบบินครับ
เอามั่วมั่วมั่ว มั่วเปล่า ฮะ เอาเสื้อใครมาใส่ เอา ไป บอล ไปไหนมา
ไหนอะทำงาน
งานอะไรแต่ไป
งานบริษัทงานขนส่งสิคะ ไม่ทำก็ไม่มีเงินสิคะ
พูดทั้งหมดเปลือก แล้วซอยไม่มาเขาทำงาน
มาเมื่อวานค่ะท่านไม่อยู่
โย จูนครับ ผิดผิดที่มา เรื่อยเปื่อย เข้าร้าน นี่แหละ ฮะ บ้านอยู่ไหน เนี่ยบ้านอยู่ไหน โอ้ อะไร อย่างนี้ได้ไง เอาวันนี้มาเดี๋ยว
กราบนมัสการค่ะ
ก็หมด เอาละ กระบะ
ครับ
อ่าเสร็จแล้วจ้า เสร็จแล้วเหรอ
อ่า
ขาว
ไปวางข้างใน
ตัว ไม่ใช่คนพูดนะ ตาไม่ชัด เขาผ่านได้ไหม คุยกันดีกว่า ของเรา เนี่ย หรือเปล่า ไหน
ใส่
ไหน
ไม่ตื่น
เออ เดิน หนาวทางนี้ เชียงแสงเชียงแสงเชียงรายเชียงใหม่ หนาว
อ่า นมัสการครับ
สาธุ เป็นโรคสาโรคไทยเหรอ
ทุจ้าได้ครับ
สาธุ
อ่าทุจ้าก่อนอะไร อ่า
ไม่ใช่มาจัดงานศพอยู่ศาลา
ครับ นมัสการครับ
โอ้ความจำความจำยังดีกว่าสาธุนะ
อ่าทุจ้าได้ทุจ้าได้อ่าทุจ้าก่อนทุจ้าก่อน
สาธุสาธุ
นมัสการครับอ่าเดี๋ยวผมจะครับ
สาธุนะ
นมัสการครับ
อ่าเออเออ
มาแล้วมาแล้วพี่ไม้มาแล้ว
เบื้องต้นก่อนเอาไปหมดนี่แหละ
ไม่ไม่ไม่เอาแค่นี้
รวยแล้ว ใช่ไหมน้อง เยอะ
เอา กำกับนี้แบบ
เอาเลยครับ ตามเลยอ่ะแล้วเปลี่ยนของแบบ ให้เป็นของแบบไปแล้วเนี่ย
อ่ะพี่พี่ต้องรีบใจเย็นไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ จบครับ
เออใจสี่ เจ้าสี่ก็ สี่สี่
มากเลย เสร็จแล้วเยอะ เก็บตรงนี้นะโอเคไหม ดีไหมตรงไหน
ด้วยบุญกุศลที่ข้าพเจ้าทั้งหลายได้กระทำข้าพเจ้าทั้งหลายขอนอบน้อมถวายบูชาสมเด็จพ่อขอให้สมเด็จพ่อมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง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  สาธุ ครับแข็งแรงแข็งแรงครับสาธุสาธุครับ